สิ่งที่ภรรยาทำแล้วทำให้สามีนอกใจ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิวรักความสายดำ วันนี้นะครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความรักของผู้ชายผู้หญิงไม่เหมือนกันนะครับ ผู้ชายนะครับเราจะรักจากร้อยนะครับแล้วก็เหลือศูนย์นะครับ แต่ความรักของผู้หญิงนะครับส่วนใหญ่ก็คือเริ่มจากศูนย์แล้วค่อยๆบิวขึ้นไปนะนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าผู้ชายเขาเริ่มหมดใจจากคุณนะครับให้คุณดูสิ่งนี้นะครับว่าเป็นสิ่งที่คุณกำลังทำกับเขาหรือเปล่านะครับ ข้อแรกนะครับคือคุณนะครับโกรธแฟนแล้วก็อยากจะเอาคืนนะครับไม่ได้เห็นแฟนเป็นคู่ชีวิตนะครับไม่ได้เห็นเป็นพวกเดียวกันนะครับแต่ว่าเห็นเป็นศัตรูนะครับโกรธแล้วก็ใส่อารมณ์คิดว่าคุณมีสิทธิ์เป็นเจ้าของชีวิตเขานะครับทำอะไรเขาก็ได้นะครับแบบนี้เขาจะหักแต้มจากคุณนะครับจากร้อยคราวนี้ตัดไปแล้วยี่สิบนะครับเหลือแปดสิบครับข้อที่สองครับหมดรักนะครับคือโดปามีนไม่หลั่งแล้วนะครับคือคุณไม่สามารถกระตุ้นนะครับคุณไม่รู้จักเอ่อเรียนรู้จิตวิทยาในการที่จะกระตุ้นให้เขาหลั่งสารโดปามีนซึ่งเป็นสารแห่งความรักสารในเสพติดนะครับคุณทำตัวน่าเบื่อแล้วไม่สวยแล้วไม่น่าตื่นเต้นแล้วไม่น่าลุ้นแล้วนะครับเขาเอาคุณไปอวดอะไรไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้นะครับโดปามีนไม่หลั่งเขาก็จะเริ่มหมดรักคุณไปเรื่อยๆครับเขาก็จะหักแต้มคุณไปเรื่อยๆนะครับข้อที่สามครับ feeling unappreciated ก็คือเขาอยู่คุณแล้วนะครับเขาไม่รู้สึกว่าคุณเห็นค่าของเขานะครับคุณด้อยค่าเขาตลอดเวลาทำนู่นก็ไม่ดีทำนี่ก็ไม่ดีไม่เคยสนับสนุนอะไรเขาเลยครับแบบนี้เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกด้อยค่านะครับเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นตัวภาระตัวถ่วงเปล่าวะอยู่คุณแล้วฉันไม่มีความสุขเลยนะครับสมอง reptilian brain มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยถูกคนถูกคุณด้อยค่านะครับแล้วไม่มีใครชอบความรู้สึกแบบนั้นครับสมองก็จะสั่งให้เอาคุณออกจากชีวิตครับข้อที่สี่ครับคือเรื่องบนเตียงคุณคุณไม่ดีแล้วนะครับคุณไม่เคยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนลุคคุณใหม่ๆบ้างนะครับมีเอ่อไปมีอะไรกันที่ใหม่ๆบ้างเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมบ้างนะครับน่าเบื่อแล้วนะครับเหมือนกับคุณกินผัดกะเพราอะถ้ากินทุกมื้อทุกมื้ออะคุณก็กินไม่ไหวเหมือนกันนะครับกินมาเป็นหลายสิบปีนะครับอย่างนี้เขาก็เบื่อครับเดี๋ยวเขาก็ไม่มีมือที่สามครับดังนั้นคุณต้องบริหารความรักนะครับแบบวันต่อวันนะครับความรักนะครับต้องบริหารแบบวันต่อวันเรียนรู้เรื่องจิตวิทยานะครับในการบริหารนะครับ
ว่าใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับว่าใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ